ต่อกันที่เทศบาลตำบลขมิ้นค่ะร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนเทศบาลตำบลขมิ้นค่ะร่วมกันเดินรณรงค์และป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะตำบลขมิ้นประจำปี 2554 ภายใต้ชื่อโครงการขมิ้นร่วมใจต้านภัยไข้เลือดออกค่ะ เนื่องจากโรคไข้เลือดออกเป็นโรคที่มักระบาดในช่วงฤดูฝนเทศบาลตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นำโดยนางพวงทองทรงเจริญนายกเทศมนตรีตำบลขมิ้นพร้อมกับเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนเทศบาลตำบลขมิ้นและนักเรียนโรงเรียนขมิ้นราชสงเคราะห์กว่า 100 คนค่ะได้เดินรณรงค์และป้องกันโรคไข้เลือดออกตำบลขมิ้นประจำปี 2554 ภายใต้ชื่อโครงการขมิ้นร่วมใจต้านภัยไข้เลือดออกโดยการเดินรณรงค์ในครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนช่วยกันป้องกันและกำจัดโรคไข้เลือดออกโดยมีการแจกทรายอะเบทให้กับประชาชนในเขตเทศบาลนอกจากนี้ได้ฉีดพ่นเคมีกำจัดยุงลายในพื้นที่ชุมชนเพื่อให้ปลอดจากยุงลายค่ะ นางพวงทองทรงเจริญนายกเทศมนตรีตำบลขมิ้นกล่าวว่าเนื่องโดยในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน
นอนยับมันนี่
มักจะมีการระบาดของโรคไข้เลือดออกซึ่งยุงลายเป็นพาหะนำโรคประกอบกับช่วงนี้ค่ะโรงเรียนในเขตเทศบาลตำบลขมิ้นได้เปิดภาคเรียนแล้วเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกและลดการป่วยของเด็กนักเรียนในพื้นที่งานสาธารณสุขเทศบาลตำบลขมิ้นจึงได้ขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนโนนชัยและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนหนองแวงใต้ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยสถานศึกษาในเขตพื้นที่ตำบลขมิ้นได้เดินรณรงค์และป้องกันการเกิดโรคไข้เลือดออกให้กับประชาชนได้ตระหนักถึงอันตรายจากยุงลายโดยการเดินรณรงค์ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนตื่นตัวถึงอันตรายจากโรคไข้เลือดออกอีกทั้งยังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในพื้นที่พร้อมจะนำไปสู่การลดอันตรายจากการป่วยของเด็กนักเรียนและประชาชนในเขตเทศบาลตำบลขมิ้นค่ะ
ได้บ่ครับ
ดังนั้นเทศบาลตำบลขมิ้นจึงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ที่มีน้ำแช่ขังอยู่ให้ช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเพื่อประชาชนในเขตเทศบาลจะได้ปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออกและจะได้นำพาไปสู่ชุมชนปลอดลูกน้ำยุงลายต่อไปค่ะ